อ่าสวัสดีนะคะ ตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะสวัสดี ทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีทางเพจ Facebook เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel อ่ะคลิปนี้แนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ นะฝากตอน เอฟ ซี แฟน เพจแฟนช่องเฮา ในแนวทางลาวพัฒนา มาช่วง สายๆแล้วสิบ่ายแล้วพี่น้องนะ อ่าจะ เดี๋ยวหมุนปรับกล้องก่อนพี่น้องมันไม่ตรงกันนะ อ่ะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะได้เข้ามาแล้วกะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเด้อกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเป็นกำลังแรงใจให้กับอ่าผู้เพิ่นให้แนวทางกับทางช่องคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบจะพามาตามแนวทางลาวพัฒนานะคะเป็นลาวซุ่มเงียบเด้อพี่น้องเด้อลาวซุ่มเงียบ อ่าขอดังคนเดียวขอแตกเงียบๆเพิ่นว่า อ่า ให้แนวทางมาตลอดนะอ่าขอสิเอาจนดังพุ่นละแอดมินเจี๊ยบว่าซั่นว่า เพิ่นสิยอมแพ้บ่เด้อพี่น้อง <laughs> อ่ะนะ กะให้พี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่งเอาเพราะว่าตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุด อาจจะแตกหรืออาจจะหลุดนะ เพราะว่า เพิ่นก็ให้แนวทางมาก โดนแล้วพี่น้องสำหรับลาวซุ่มเงียบ อ่า เอา นะฮะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับลาวซุ่มเงียบ มาแล้วพี่น้อง <laughs> มือแรกนี่ แตกบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็คัดสุดๆอีกแล้วมื้อนี้ ไปคัดหลายรอบแล้วว่าซั่นว่าเลยส่งให้ ก็เพื่อ ให้ เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าของซุ่มเงียบเนาะค่ะเนาะ ก็บ่หลายหางดอกพี่น้องแต่ว่ารอบนี้ข่อยเอาชุดเต็มมาให้เลยแอดเจี๊ยบ เอาชุดเต็มมาพี่น้องชุดเต็มก็บ่หลายหางดอกให้ให้เพื่อว่าเป็นเด็กอ่าตัวที่ เอฟ ซี เพิ่นมักเนาะอาจจะชนกันหรือบ่เอ่อถูกใจบ่จังซี่ ก็ก็ เลือกเบิ่งเอาพี่น้องนะ เพราะว่า หนึ่งสองสามหกหางหกหกคู่หกหาง อ่า นะ ฮะ อ่าวันนี้ก็วันที่ วันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบสาม ลาวซุ่มเงียบ เดี๋ยวสิบ่ทันซะเด้ ก็เลย ลาวซุ่มเงียบ ยี่สิบสามนะ ยี่สิบสาม อ่า อ่า นี่พี่น้อง คลิปนี้ตามแนวทางลาวซุ่มเงียบนะคะ เดี๋ยวสิว่าพอเห็น เป็นฝากเขามาให้แล้ว อ่ะ กาไปแล้วบอกปากกาไปแล้ว อ่า จับคู่นะสองสามพี่น้องสองสาม สองสาม สามสี่ แปดสอง มักบ่พี่น้องแปดเก้านะ แปดเก้า เก้าหนึ่งนี่เก้าหนึ่งสิมาอีกบ่ สองหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสองนี่มาดีดีพี่น้อง แต่ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมา สามตัวศูนย์ศูนย์เจ็ดสองตัวออกอีก สองศูนย์หมดพี่น้องถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะเนาะ โอ้ศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ แต่ว่า ลุ้นไปนำกันมือแรกนี่พี่น้องสำหรับลาวพัฒนา อ่าสองสามนะสามสี่ แปดสองอ่าแปดเก้านะเก้าหนึ่ง สองหนึ่งพี่น้อง หกคู่หกหาง อ่าสำหรับอ่าซุ่มเงียบนี่เพิ่นจะบ่ได้เห็นว่า อ่า ตัวใดเด่นเด้อพี่น้องเด้อนะ เป็นแนวทางทั้งบนทั้งล่าง เอฟ ซี ก็ จดไว้แคปไว้ไว้แถวเมืองหากเปิดแตกรอบหน้า เอฟ ซี ก็ไปวิเคราะห์เอาเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมา รวมมาเลย เนาะค่ะเนาะ รวมมาเลย ก็บ่หลายหางดอกพี่น้องประมาณนี้แหละอันนี้คือเพิ่นว่าเอามาเลยชุดเต็ม เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดนะสองสามสามสี่แปดสองแปดเก้าของเพิ่นนี่แล้วก็อ่าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่ติดตามไปตามซุ่มเงียบหรือแอดแจ๊บกับพิจารณาเบิ่งเอา นะเพราะว่าทางช่อง มีหลายแนวทางฝากตอน เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องเฮา ติดตามไปนำกันพิจารณาไปนำกัน นะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชม อ่าสำหรับสามตัว แนวทางสามตัวของเพิ่นให้มาอ่าสองชุดนะเย็นนี้ให้มาสองชุด ปกติเพิ่นจะให้มาแค่ชุดเดียว ของสุกเงียบนี่เพิ่นจะให้มาสาม สามตัวนี่จะให้มาแค่ หนึ่งชุดแต่ว่ามื้อแรกนี่เพิ่นให้มาสองชุดเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เป็นวางสั่นละอ่ะนะสามตัวสามสี่สองค่ะ สามสี่สองพี่น้อง นะ สามสี่สองแล้วก็ เอ่อเก้าแปดสองอืม เก้าแปดสอง โอ้ สิมาบ่พี่น้อง แต่ว่าสี่สองเพิ่นบ่ได้ตัดพี่น้องเพิ่นตัดสามสี่อ่า เพิ่นบ่ได้ตัดแต่ว่าอ่าแนวทางสามตัวบนนี่เพิ่นให้สามสี่สองแต่ว่า ชุดจับคู่เนี่ยเพิ่นบ่ได้จับสี่สองเพิ่นจับสามสี่พี่น้องเฮาพิจารณาเมืองเด้อค่ะเด้อ นะพิจารณาดูแอดมินเห็นออกแต่ว่ากับเพิ่นให้มาจังได๋ก็ลงไปจังซั่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นจับคู่สามตัวมาให้สามสี่สอง แต่ว่าชุดตัดเพิ่นตัดสองสามกับสามสี่ อืม นะ อ่าเดี๋ยวจะว่าพอเห็นได้ เอฟ ซี เด้อนี่สามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวขีดเส้นใต้ก่อนสองหาง สามตัวสองหางตัดอยู่ในนี่คันผู้ใด เอ่อมาชุดแนวทางสามตัวเพิ่นเห็นเห็น เอฟ ซี รออยู่เพื่อรอบนี้แตกเนาะพี่น้องเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะเห็นบ่มือบังอ่ะนี่สองสามกับสามสี่เห็นบ่อยู่ในชุดนี้แต่ว่าเพิ่นบ่ตัดสี่สอง นะเพิ่นบ่ตัดสี่สอง นี่เพิ่นตัดมาสองสามกับสามสี่ ผู้ใดมักผู้ใดมักชุดเพิ่นตัดออกนี่แหละพี่เจี๊ยบกับพิจารณาเอาแต่เพิ่นบ่ได้ตัดคู่มาเห็นบ่ ในในในชุดจับคู่ไม่มีเลยนะ เก้าแปด แปดสองอืมนี่ นะเก้าสองออกดูหลายบ่ออกมา นี่พี่น้องนะแคปภาพไว้เด้อค่ะเด้อนะแคปภาพไว้ <coughs> แนวทางเย็นนี้ ฝากตอน เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องช่วงบ่ายๆวันนี้ฮ้อนหลายพี่น้องนะ ตากแดดเบิดมือวัน เอาพิจารณาเบิ่ง นะขอบพระคุณมากๆสำหรับ อ่า เอฟ ซี แฟนเพจนะคะเด้อ เอฟ ซี แฟนเพจที่ สั่งจองเสื้อกับทีมงานมหาเฮงเข้ามาเนาะค่ะเนาะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ท่านใดได้รับแล้วก็ ทักตอบกลับด้วยนะคะ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตาม นะคะสนับสนุน ทุกๆท่านเลยนะคะทางช่อง YouTube ที่สนับสนุนทีมงานมหาเฮง ไม่ว่าจะ ทุกอย่างอย่างพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพิ่นรับชมคลิปติดตามกันมาตลอดนะคะเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี เฮาเฮงๆมันๆทางช่องก็หาแนวทางเด็ดๆมาฝาก นะ ก็คิดว่า เอฟ ซี เฮาอาจจะ ติดตามไปนำกันนะเพื่อมีโชคมีหมาน นี่ของอ่า ลาวซุ่มเงียบ นะ เป็นอยู่ในช่องบ่ได้หลายงวดดอกพี่น้องนะติดตามไปนำกันเบิ่งก่อน ผู้ใดที่รอชุดแนวทางสามตัวเพิ่นนี่แหละ ก็ สำหรับรอบนี้เพิ่นให้มาสองชุดก็เลยเอาลงพร้อมกันสองชุดเนาะค่ะเนาะ แต่ปกติแอดมินเจี๊ยบเห็นเพิ่นอ่าให้แค่ชุดเดียวสำหรับอ่า สามตัว รอบนี้ก็มาแปลกอยู่อ่า สี่สองเพิ่นก็บ่ตัดเนาะเพิ่นตัดแต่สามสี่กับสองสาม หากชอบชุดไหนก็จัดนะคะ ขัดก็ผ่านนอนมือซื่อๆดอกแอดมินเจี๊ยบอ่าพิจารณาดูนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอให้เฮงขอให้ปังทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ